หากพูดถึงรองเท้าแตะ Nike คงไม่พูดถึงรุ่นยอดฮิตอย่างรุ่น Victory One ไม่ได้เพราะมาในดีไซน์คลาสสิกกับสายคาดเท้าเส้นเดียวที่สลักอักษรและโลโก้ของ Nike อันโดดเด่นแต่มีการปรับสายคาดให้กว้างขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการล็อกเท้าสำหรับผู้หญิงที่มีเท้าไซส์ใหญ่ นอกจากนี้ยังมีการม้วนขอบด้านบนของสายคาดและบุนวมเพื่อเพิ่มความนุ่มสบายเวลาใส่ รองเท้ารุ่นนี้ใช้โฟมแบบใหม่ที่ช่วยลดแรงกระแทกเชิงกลไก ทำให้เดินสบายเท้ามากขึ้นส่วนพื้นรองเท้าด้านนอกนั้นใช้ดอกยางรูปแบบใหม่ที่ทำให้เกาะพื้นได้ดีขึ้น ป้องกันลื่นไถลไม่ว่าจะใส่เดินบนพื้นแบบใดก็ตามค่ะ เพิ่มความคล่องตัวขณะเคลื่อนไหว พร้อมท้าทายทุกกิจกรรมด้วยรองเท้าแตะรัดส้นที่ออกแบบมาเพื่อสาวๆที่ชอบเดินสายทำกิจกรรมกลางแจ้งโดยเฉพาะ มาในสไตล์เท่ทรงสปอร์ตตามแบบฉบับ Nike โดยด้านบนทำมาจากวัสดุสังเคราะห์ที่ให้ความนุ่มเท้า พร้อมด้วยรูปแบบการดีไซน์ที่ช่วยระบายอากาศได้ดี และที่สำคัญด้านหลังยังมีสายรัดส้นเท้าที่ปรับระดับได้ ช่วยให้คุณสามารถปรับรองเท้าให้กระชับเพื่อความคล่องตัวในการเดิน ส่วนพื้นรองเท้าใช้โฟมสองชั้นพร้อมร่องดอกยางแบบใหม่ที่ช่วยให้เดินสบายนุ่มเท้า ทำให้คุณสามารถเดินทำกิจกรรมท่ามกลางแสงแดดได้ทั้งวันแบบไม่ปวดเท้าเลยค่ะ แม้ภายนอกจะดูเหมือนรองเท้าแตะดีไซน์ธรรมดา แต่รุ่น Offcourt นี้ก็ยังเพิ่มลูกเล่นด้วยตัวอักษร Nike ขนาดใหญ่แบบนูนบนสายคาดช่วยบ่งบอกได้ถึงความภาคภูมิใจของแบรนด์ได้เป็นอย่างดี แถมด้วยการบุผ้าเจอร์ซี่และหุ้มขอบสายคาดที่เพิ่มความนุ่มเมื่อสัมผัสกับเท้า อีกทั้งยังเลือกใช้โฟม Revive ที่มีความหนานุ่มพิเศษสองชั้นในการช่วยลดการกระแทกทำให้คุณเดินได้สบายและช่วยให้ทรงตัวได้ดียิ่งขึ้น ส่วนพื้นรองเท้าเป็นดอกยางรูปก้นหอยอันมีส่วนร่องโค้งเข้ากับรูปเท้าทำให้ลงเท้าเดินได้อย่างเป็นธรรมชาติพร้อมยึดเกาะพื้นถนนได้ทุกรูปแบบอีกด้วย สำหรับรองเท้าแตะรุ่น Icon Classic นี้มีจุดเด่นอยู่ที่พื้นรองเท้าที่มีความหนาเป็นพิเศษ ผลิตจากโฟมขึ้นรูปที่มีน้ำหนักเบาและยืดหยุ่น ช่วยรองรับและกระจายน้ำหนักรวมถึงลดแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี มั่นใจได้เลยว่าสามารถใส่เดินแบบสบายๆไม่ปวดฝ่าเท้าในส่วนของพื้นรองเท้าชั้นนอกนั้นแต่งแบบแพทเทิร์นแบบ Air Force Force หนึ่งที่ช่วยเสริมการยึดเกาะพื้นผิวได้อีกชั้นหนึ่ง ทำให้ใส่แล้วไม่ลื่นไถลง่ายไม่เพียงเท่านั้น ยังมาพร้อมสาย upper แบบตีนตุ๊กแกที่ช่วยให้คุณสวมใส่ง่ายและสามารถปรับขนาดให้กระชับกับเท้าได้ดีอีกด้วยค่ะ ใครที่กำลังมองหารองเท้าแตะรัดส้น ไม่ควรพลาดรองเท้าแตะ Nike Canyon คู่นี้ที่ถูกออกแบบมาเพื่อสาวสาวสายผจญภัยโดยเฉพาะ เนื่องจากด้านบนมีสายรัดสามเส้นที่สามารถปรับให้กระชับกับเท้า แถมยังมีช่องว่างส่วนบนที่ระบายอากาศได้ดี ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องความอับชื้นจากเหงื่อ ในส่วนพื้นรองเท้าเป็นโฟมหนาสองชั้นทำให้เดินได้สบายยิ่งขึ้นโดยเฉพาะพื้นชั้นนอกที่โดดเด่นด้วยขนาดที่ใหญ่ สามารถช่วยรองรับทุกการก้าวได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ดอกยางยังมีปุ่มและร่องลึกซึ่งช่วยให้รองเท้าเกาะพื้นแนบแน่น ช่วยให้คุณมั่นใจไม่ว่าจะเดินบุกน้ำลุยป่าแค่ไหนก็ไม่หวั่นค่ะ จุดเด่นของรองเท้าแตะรุ่น Kawa Shower อยู่ที่ส่วนสายรัดที่ได้รับการบุนวมเพิ่มความนุ่ม ช่วยให้กระชับกับเท้าเมื่อสวมใส่ แถมด้วยโลโก้แบรนด์ไซส์ใหญ่สุดคลาสสิกบ่งบอกความเป็น Nike ได้อย่างดี ส่วนพื้นรองเท้ามีโฟมชั้นกลางที่ให้สัมผัสที่นุ่มนวลกับเท้าเมื่อใส่เดิน อีกทั้งรองเท้ายังมีน้ำหนักเบาทำให้เดินสะดวกไม่หนักเท้า นอกจากนี้ยังมีร่องดอกยางที่โฟมรองตรงพื้นรองเท้า ช่วยให้เดินได้อย่างเป็นธรรมชาติเมื่อกดเท้าลงพื้น และด้วยรูระบายอากาศที่พื้นรองเท้าทำให้สามารถใส่เดินบนถนน ลงทะเลหรือใส่อาบน้ำได้อย่างไม่ต้องกลัวอับชื้นอีกด้วยค่ะ ดีไซน์เก๋ไก๋พร้อมคุณสมบัตินุ่มสบาย ต้องรองเท้าแตะ Nike รุ่น Offcourt Duo Slide เลยค่ะเริ่มต้นกันที่สายคาดเท้าสองเส้นที่ทำจากหนังสังเคราะห์พร้อมบุทับด้วยผ้า ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลเมื่อสัมผัสกับเท้าและยังช่วยเสริมความกระชับเวลาสวมใส่ ยิ่งไปกว่านั้นโฟมชั้นกลางของพื้นรองเท้ายังเป็นแบบนุ่มพิเศษที่ช่วยเพิ่มความสบายเวลาเดิน และอีกหนึ่งความน่าสนใจของรุ่นนี้คือ พื้นรองเท้าชั้นนอกซึ่งถูกออกแบบมาด้วยความประณีตและแตกต่างจากรุ่นอื่นๆทำให้มีสัมผัสที่เบาขั้นสุดแบบที่คุณไม่เคยได้สัมผัสจากที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ สำหรับสาวๆคนไหนที่ชื่นชอบรองเท้าสไตล์สปอร์ตเราแนะนำรุ่น Asuna Slide รุ่นนี้เลยค่ะ เพราะถือเป็นอีกรุ่นที่คงเอกลักษณ์ของ Nike เอาไว้ได้อย่างดี แถมยังถูกดีไซน์มาให้ดูทันสมัยน่าสวมใส่ ยิ่งไปกว่านั้นสายรัดยังมีขนาดกว้างมาพร้อมเชือกผูกซึ่งสามารถปรับระดับความกระชับให้เหมาะสมกับเท้าของผู้ใส่ได้ รองเท้ารุ่นนี้ใช้โฟมสองชั้นที่พื้นรองเท้าช่วยลดการกระแทกและทำให้เดินสบาย แถมด้วยดอกยางที่มีรูปแบบแตกต่างกัน ช่วยให้รองเท้ายึดเกาะพื้นได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพื้นถนนทางเท้าพื้นทรายหรือพื้นดินขรุขระก็เดินได้ไม่มีลื่นไถลค่ะ หากคุณเป็นสาวสายหวานที่ชอบสีพาสเทลสดใส ต้องไม่พลาดรองเท้าแตะ Nike รุ่น Victory One คู่นี้เลยค่ะ เพราะนอกจากจะมีสีชมพูพาสเทลที่ดูนุ่มละมุนแล้ว การใช้งานก็ยังดีไม่แพ้กันเพราะพื้นรองเท้าผลิตจากพื้นโฟมแบบใหม่ที่ให้ความนุ่มสบายและตอบรับฝ่าเท้าได้ดียิ่งขึ้น โดยทางแบรนด์ได้ใส่ใจออกแบบให้มีส่วนเว้าโค้งรองรับกับสรีระของเท้า ช่วยให้ใส่ได้ยาวนานโดยไม่เมื่อยและไม่ลื่นไถล นอกจากนี้บริเวณขอบด้านบนของแถบคาบยังมีการม้วนเพื่อเพิ่มความนุ่มอีกด้วย และที่สำคัญคือตกแต่งโลโก้บนผิว upper ช่วยสะท้อนความเป็น Nike ได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ รองเท้าแตะ Nike แบบหนีบสุดชิคที่พร้อมจะเปลี่ยนลุคของคุณให้ดูเท่มีสไตล์ยิ่งขึ้น โดยเป็นรองเท้าแตะแบบหนีบที่ส่วนปลายเท้ามีความโค้งมน ช่วยลดการเสียดสีแถมยังมาพร้อมกับความนุ่มสบายเนื่องจากรุ่นนี้ใช้โฟมในการผลิตพื้นรองเท้า ซึ่งไม่ได้ช่วยแค่ลดแรงกระแทกแต่ยังมีน้ำหนักเบา ช่วยให้เดินได้อย่างสบายเท้าและผ่อนคลายมากที่สุด และที่สำคัญดอกยางตรงพื้นด้านนอกยังถูกออกแบบโดยมีแรงบันดาลใจจากวาฟเฟิลที่ช่วยให้เกาะพื้นได้ทุกรูปแบบอย่างมั่นคงอีกด้วย เหมาะสำหรับใส่เดินเล่นชายทะเลหรือไปเที่ยวชิลๆอย่างมากเลยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด